น่ะพี่น้องยกถ้วยคือเก่า ตัดกับบ่แล้ว โอ้
แซ่บแห้งพี่น้อง
เอ้ยไปสอน
กินอยู่บ้านเจ้าของกับบ่แซ่บปานนี้พี่น้อง เชื่อตอนพี่น้อง
<laughs>
น้ำไปใส่ละเชื่อเบิด
เออ งามเลยแซ่บปลาเชียนกี่
ปนพี่น้องปน
พี่น้องปรากฏ
โอ้บาทสอง
ปรากฏ พวกขาวอีไทย โอ้ยขาวอีไทยเลย
ว่าใหญ่เสียเด้
ได้มาจักไปใส่ดิ
ไป
เออ
ว่าคอใหญ่ตัวนั้นแตกสาม
เออ
อยู่ประมาณโล2โล3นี่พี่น้อง
สามโตบ่ได้จักโตเนาะ
แม่น
เห็นสามโต แต่ของบ่ได้จักโต สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เขามาติดตามให้กำลังใจลุงน้อยตามฮอยอีสานมื้อนี้เจอ
ไปอีกแล้ววันนี้เดินหน้าแล้ว
กับลุงน้อยคือเก่าครับกับพ่อใหญ่ขอมสวัสดีพ่อใหญ่ขอม
เดินหน้า สวัสดีครับเดินหน้าต่อแล้ววันนี้
เออ ไปลุยต่อเนาะ
ลุยต่อแล้ว
เตรียมโตเลยพี่น้องเนี่ย
เตรียมแล้วนี่ใส่เปแล้ว
มื้อไหนบ่ได้ไปกินข้าวก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับพี่น้อง ไปไสเฮามื้อนี้
ไปนู่นแหละบอลยอกเก่าซอยจีมันวานนั่นแหละ
เออไปเนาะเสี้ยนกี่ว่าซั่น
เนี่ย
เสี้ยนกี่ว่าไปล่องบุงยองว่าซั่นก็เลย มาหาพ่อใหญ่ขอม ถีบลวงไปครับไปเจอกันอยู่ไม้ไป
ไปนู่นแหละบอล
ไป เจอกันอยู่ไม้ครับ หอดไม้เลยพี่น้อง พูดไม้ วังยาววังยาว วังยาวครับ เนาะเสียนกี่ นี่พ่อใหญ่ขอมไวมาแล้ว
มาแล้วเริ่มแล้ว ไหนตัวไหน
เอาของไว้นี่บ่หรือจังได
ฮะ นี่แล้วตรงนี้แหละปลาดุกเองเอาไม่ได้เลยโอ้ย
นี่บ่เอามาตึกเถิง
เตือกวางนี่แล้ว
ตึกนี่บ่
สัตว์กิน ปลาดุก
เพิ่นผู้ลูกหลายบ่
หน่อย ถึงไปยังว่าจะ เปิดไว้เปิดน้ำคนแดงไปติ
นี่ครับ เนาะเสียนกี่โอ้ก็แก่กกนี่บ่
หมอนี่
เงินดัง
กกข้างไผสั่นล้มลงนี่
ฮะ
ข้างไผล้มลงนี่
เขาสัตว์ลง
หุ่นเสียนกี่อยู่ฟังหุ่นสวัสดีครับเสียนกี่
เอาหวัดดีครับ
ลงไปเยอะเลยนี่
มื้อนี้มาเอายอเนาะ
มาเอาเนาะมือนี่มาแก้แค้นบ้าน
เล่นได
มาคอยใหญ่เสียพี่น้อง
เออเดี๋ยวจะบอกสู่ฟัง
โอ้ยอยากเสียเสียตังเงินครับ
เออ ตอนนั้นน่ะอาบ
มันให้มันขาดให้มันหมด
เออน่ะเออน่ะ
เยอะนะ
เออนั่น
ฐานวันนี้ อย่างนี้มันตั้งฐาน มันเป็นแงกแงกงักงัก งักงักงัก
ดึงตัวนี้ขึ้น โอ้ย
โอ้ยเป็น
เลย
งักอยู่
หน้าเรานี่งักกระดอออก โอ้ย
มันมาอยู่ไงวะ ได้ขุดแล้วกระโดดไปไงวะ
เอาเลื่อยไหมเอาเลื่อยเครื่องไหม
มาวะ
มันจะได้เร็ว
ออกเรียบร้อยพี่น้อง งาใหม่งาไหล มิดจีรี มุยปลาเต็ดจักโต เป็นจังไดน้อมือนี่ คือเงียบคัก แน่แน่ขันเว้านั่นพูดขึ้นโคก
นั่นดี
ขึ้นโคกหรอง่อยมันมีแล้วเด่นพ่อยังความ
ไปไหม
นั่นอยู่แก่น่ะเด้อ
มุงก็ไผ่เลย
โตใหญ่อยู่ดิ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่มันให้โป้พุ่นแก่ๆพุ่นดิ
มาเลยมาเลยก็ไผ่
แก่น่ะ ตามที่แก่น่ะ ขึ้นข้างล่างข้างล่างข้างล่างขึ้นโคก ไปเด้อ มานมานมานไป มานมือมานมือ จอบอนตามสไตล์ เออนั่น เอาไหม เออจบเลย เป็นไงโอ้
นี่ก็ไม่เห็นคืนอะไรเลย โอ้ย แย่เลย
ตัวหน่อย อะไร ตัวน้อย ไหนล่ะ ไหนล่ะ โอ้ยยังสับ ตัวหน่อยไป เหยียบเป็นบ่หู พี่น้องปรากฏ
โอ้บาทสอง
ปรากฏปรากฏ ปรากฏว่าเป็นปรากฏ
บาทสองเลยจ้ะ
ปลายังวะ ปลาขาวอีไทยโอ้ยปลาขาวอีไทยใจ
นี่มันโดนสอด
ปาด ขาวอีไทยใหญ่พี่น้องเอ้ย แม่นควบเสียนกี่วายดี ได้กันตัวใหญ่เลย ปลายัง ตัวมันบอลเหรอขึ้นมา
บ่อนล่ะ
เออ มองมามเลยจากปลาเสียนกี่
ปนพี่น้องปน
ปลาเสียนกี่งามๆเลย เอาอีกแล้ว
ปลาดุกพี่น้อง
น่า โอ้ตัวบักงามหนึ่ง บาทสองเด้อ
บาทสอง
ไม่ขอมีไหนเจ้า ไม่เห็นอะไรเลยวะสิไม่ขอม หมดแล้ว
ลูกไอ้ปลาคอ ตัวน้อย
เอ้าคือบอลใหญ่แท้
จักเร็ว
พอหน่อยบอลใหญ่
โมเมนได้สิตัวซ้ำนี่
โอ้ย ลูกใหญ่เด้อบอลใหญ่ ปลาเนี่ย
ปลาเนี่ยสาม
ตัวซ้ำนี่มันบอลปิด
นี่สิปวดสิเนาะ
เอ้ยน้ำมันคือเย็น จัก ปรากฏพี่น้อง
เอาอีกแล้วปรากฏ
ใหญ่มากมากปรากฏ
เฮาคือบ่พอวะ
สองตัวแล้วได้ปิ้งให้ใหญ่แล้ว ปิ้งให้แม่แล้ว สองตัวแล้วปรากฏ ไปไทย ไปไทยไปไทย
โอ้ยเรานี่ละนี่ละบ่
ไปไทยครับไปไทย เห็นเลย เออมันก็ยันใหญ่แต่ เก็บแต่ไปไทยแล้วมึง พอวันใดเขาโตอยู่ พอมันจะเสี้ยนขี้เลยผู้เดียว ก่อนนั่นวะ เข็งบัด เบิดหรอปลา
นี่ดัง
ไอ้ตัวเข็งเหรอ
ตัวเข็งแล้ว
นี่ เออได้แล้ว ไปบนไม้ ไปบนไม้ โอ้ ปลาได้สิไปตึกอยู่ ขนาดอยู่สูงปานยังเย็นอยู่น้ำคือเย็นจังวะ เข็งพี่น้องบาด ปลาหมอ น้ำเดือดแล้วเอาปลาเอาเครื่องปรุงมาปลามา มื้อนี้มีกาแฟกินพี่น้อง คืนลุงหน่อยบ่ค่อยได้งีบบ่ค่อยได้นอนบ่ได้นอนเลย กินกาแฟจักหน่อยครับ เพื่อความสดชื่น
เดี๋ยวนี้
ทรมานจิ้มรถคันนี้ มันอยู่อีกคันหนึ่ง
โอ้ย
มันมีเสือกเนี่ยแหละ ใช้สมพอดีบ่
ฮะ
สมพอดีเอาบ่
เอา
นี่ต้นสมพอดี
มาโลด บ่ได้ใส่หมดแดงใส่สมพอดีมื้อ
สมพอดีบ้านเฮาแถวเอิ้นสมพอดีเนาะ
แม่น
กรุงเทพ ภาษาภาคกลางก็เอิ้น
อิหยัง
กระเจี๊ยบ
มันสิสมไปรวย แซ่บเด้
อันใส่หน่อยก็พอดี
ใส่หลายก็พอดี
ใส่หลายก็พอดีก็เลยเขาเลยเอิ้นสมพอดีเพราะมันพอดีนะ <laughs> แกเอาแต่กาบมันพี่น้อง ได้เอาสมพอดีพอดีมีสมพอดี หรือมีปัญหาอยู่ว่าอย่างความหมด หมดไหม มีปัญหาบ่
ตรงไหนล่ะตรงไหน
นั่นเดี๋ยวบอกให้อยู่เงาโก้เงาว่า
โอ้ทำมาแล้ว
โอ้สุรสอี
ใส่หลายแสบหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้อง บ่ใส่นี่บ่แซ่บ น้ำปลาร้าปรุงนัว สองช้อน แซ่บ
บ่มีผักเกียงขมคือปีเนาะ ปีบ่มีผักขมเลย ปีกายมันลกไปอยู่หันเลย ปีนี้มีผักชีขมเลย
เอาใส่เอาใส่ เอ้ยเอ้ยเคาะลงเลย
เดี๋ยว
เอาลงหมดเลยเดี๋ยวเอาใบมันออก ต้มใส่กันเลยกับใบไม้
ลงเลยเนาะ
ของแท้เลยบัด
ไปเลยครับนี่
หนุ่มมาสวยติ
ต้มอะไรนี่
ฮะ
ไข่มดแดง โอ้
หมดแดง
ต้มไข่มดแดงใส่ป่าพี่น้อง
<laughs>
เสี้ยนขอมไป
ไปหยุมมาแบบบ่ย่านบ่กัดเลยบ่
งมมาตัวใส่วุ่น
ผมยุบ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 ใส่เนี่ย
หยุมมาเลย
ใส่ด้วยโอ้ยรังสองสามรังอยู่ตรงนั้น
พอเลยแม่นบ่
เลยเอารังเดียวจบเอารังเดียวเถอะ
<laughs> จับไปใบออก เดี๋ยวปลาขี่นั่นแหละ
แซ่บ
มีแต่ไข่มันด้วย
เสียตาใน ซิมเลยเหรอมัน
จิ้มเลย โคตรเอาเลยได้บ่
ว้า พอดีเลย
สมพอดี
มาแล้ว
เอามันจะมา เปลืองเอาแค่ขาดมือ
ไม่ขาดหลายสัตว์
ขาดตรงนั้นพอได้คำพูดแบบตัวเดียว
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหาย
แบบหายเลิกดูเอา ตรงนี้เอง
น้องยังอยู่ตรงนี้ เสียงเสียง เสียงห้อย
มันมีเถอะ
นี่
โอ้ย แบบนั้นมัน เปลี่ยน
นี่เบิ้งไว้ครับ
กินแล้วเอาแล้วเริ่มแล้ว
เอาหัวมัน
พร้อมขี่
พร้อมขี่กินโอ้ ก็เสียของเลยพี่น้อง เอาให้
มาพี่น้องกินเขา
ใส่เบิดกระดูกกระเดียว
มันแหละ
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บเลย ตายห่าเลย เอาอีกหัวนึงโอ้ย
เดี๋ยวก็บ่มาเอาปลาแดก
ให้ไหมเนี่ย
ไอ้เหลืองอ่ะ ปลาเลย
แล้ว ฮ้อน
เดี๋ยวปลาตัว
สองตัว ไปไทยตัวหนึ่งปลาตองตัวหนึ่ง
วันตึงคนละหน่อย
ยังไงไม่เห็นเห็นจ้า
เห็นยังไงเห็นขาด น้ำมาไป
เกาะหินนี่หว่าไปเกาะหินหว่านี่นี่หว่า
น้ำมันเรียกกัน
บ่เบิ่ง
นอนเจ้ย
วันนั้นกับป้าอย่างที่นี่ป้าเดินป้ากินไปหวานกันอยู่วัน ไปหวานสองคนบนตรง นาไฟ ทับเส้นน่ะ
เดี๋ยวหนาว ไม่ลงเนาะ
น้ำเย็นว่ะ
นี่แห้งเย็นมึง ปลาดุกจุนสองตัวจำ
ไม่ความยังติดใจเลย
ให้เรางมเอาจน เอาเบิดทุกพื้นเลย ทั้งสองพื้นในพื้นเดียวว่าออกว่าสั่น มึงที่ละแฮบ่เคยออกเลย ออกเลยว่า
ผมไปเถอะหนาวกับหนาวเย็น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 แต่โอ้ยยิ่งแต่เย็นเว้ย นี่มันพอสมควรเรียมัน ตรงนี้ก็เหยียบสองทีสามทีเหยียบ นี่ก็ขาดขาดขาด
อร่อยไหม อร่อยไหม
หมดเหนือ แซ่บ
จับไปเหรอ เปล่า เปล่า
มีแต่ฟันตรงจ้อจ้อจ้ออยู่
เหลือมาขึ้น เหลือมาขึ้นไป
มันตรงไหนพื้น
แซ่บครับพี่น้อง เหลือเสี้ยนจีก็มีความกำลัง โตกันอยู่นะจักไผเป็นไผเราเกี่ยว
แซ่บพี่น้องเรื่องของจับแล้ว บ้านนี่ก็เรียมขึ้นได้บ้าน
เหลี่ยมอยู่นุบ
เรียมแล้ว ดูเลย
น่ะพี่น้องยกถ้วยคือเก่า สันกับบ่แล้ว โอ้
แซ่บแห้งพี่น้อง
เอ้ยแต่สอน
กินอยู่บ้านเจ้าของกับบ่แซ่บปานนี้วะนะ โอ้ย เจ้าตอนพี่น้อง น้ำไปใส่แล้วใช่เบิด เบิดเรียบร้อยเลยน้ำ
เอียงตับ เขาแซ่บกินเขาโดนโผด
แตกแล้ว อันนี้ก็จิ้มไปแตกมาได้แล้ว
ไอ้มักไว้นี่จะเป็นยังไง
ดู
มีไหม
จิ้มมาขุกครับเดียว
นี่ อดหัวสัตว์เสียนจีวะ มักพื้นเดียว
หยุดหนึ่งนะ เลย เป็นไง
เป็นไง
เดี๋ยวไหม
เป็นกัน ตีนงอเลยตีนเจาะมันเลย งอขึ้นมา
ถึงไหมตีนถึงกันไหม
งอดี
ไม่มานี่เลย
ปลายังบ่อนแท้ๆลองดูสิ โอ้มี ปักไว้ก็จะข้าว ปลามันเป็นปลาอีไทย เบิ่งปลาเสี้ยนกี่พี่น้อง นั่นปลาคอ 4-5 โตปลาดุกตัวหนึ่ง2 โตบ่ พอได้กินอยู่ครับปลาขาวอีกหลายโตครับพอได้กินพอได้กิน บ่ถึงกับว่าหมานปลาก็จะอึดอยู่ เอ้ได้เสี้ยนกี่ ผิดหวังเติบอยู่เนาะ
โอ้ ผิดหวังที่เราเนาะ
บ่แม่นย้อนหน่อยๆ
โมเมนต์หน่อยๆเอาลงมันก็บ่ค่อยมีปลาดอกพี่น้องพอได้ป่น
บ่ได้ป่นปลาคอซ้ำแขนก็บ่มี
พี่กายนี่จังบ่มื้อวานจังบ่พอได้ป่นพี่น้อง
เออ
พี่กายมื้อวานนี่สวยเลย
เออ
ปลาคอใหญ่เสียเด้
ได้มาจักไปไสติ
จักไปไส
เออ
ปลาคอใหญ่ตัวนั้นแตกสาม
เออ
อยู่ประมาณโล2โล3นี่ล่ะ มา ฮ้อนเฮียนเฮ็ดจังไดจังบ่มีปลาคอใหญ่มันไปไสพี่น้องกระสั่งก็บ่แตก
เออ แล้วหายไปจังไดเนาะ
หายไปจังได๋มันขึ้นไปนำ
ว่ามันลืมเอาใส่ของ
ว่ามันลืมใส่กระสังก็บ่แม่น
เออ แต่เงิดเนาะ
เป็นตะเงิด ปลาโอ้ปลาตัวนี้วีซ่าหายตัวดิ
เออสรุปแล้วว่าบ่ได้บ่ค่อยใหญ่เลยเหมือน
บ่ได้เลยเมื่อวานพี่น้อง
สามโตบ่ได้จักโตเนาะ
แม่น
เห็นสามโต
แต่ว่าก็สิไปอีกอยู่เด้
แต่ของบ่ได้จักโต สิไปแก้มือ
สิไปแก้มือ
โอ้เอา
เอาสิไปเอาปลาคอใหญ่
<laughs>
สิไปเอาตัวมันขวมหัวเสี้ยนซิดนั่นล่ะพี่น้อง
เออ <laughs> นี่พี่น้องลุงหน่อย <laughs> ปลาลุงหน่อยไหม นี่แต่ปลาขาวอีไทย
ฮะ
จัก 10 กว่าแม่นี่ล่ะ
ไงแต่คุณ
ปรากฏสามตัวแล้วก็หน่อยอีกตัวหนึ่งครับ พอได้ออม บ่มานก็พอได้ออม
นั่นนะ
นี่พี่น้องปลาพญาขอม <laughs>
ดูเป็นไง
ปลาขาวหีบหนึ่งเอาสรุปแล้วว่าปลาขาวหีบหนึ่ง
นี่ไง
โอ้เนาะพญาขอมคักเนาะ
โอ้ยไม่ค่อยได้จะเป็นไงหรอกวันนี้ไม่มันโดนแต่
มันบ่แม่นมันก็บ่มีปลาอีหลีนะ
ปลาไม่ค่อยมี
เออแต่หมู่ก็บ่ได้ คือกันนี่เซียนกีแต่ไปพออยู่
นี่แหละ ได้กี่แหละได้พอ
อ่ะกับ สี่ละพี่น้องบาทได้บาทบ่เนาะ
นี่แหละ
มือได้มือบ่ ทำมาหากินไม้ธรรมชาติพี่น้องจังซี่ละมือได้มือบ่ บ่แม่นมันสิได้คู่มือเนาะมือได้ได้ก็ดีใจครอบครัวก็ได้กินหลายมื้อ มือใดบ่ได้คือมื้อนี่ก็ได้กินคาบเดียวครับ ก็บ่เป็นหยังเฮาก็ สู้ต่อไปครับชีวิต ก็ดิ้นรนกันไป
หากินไปด้วย
ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามลุงหน่อยกับพ่อใหญ่ขอมกับเซียนจี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อพี่น้อง ลุงหน่อยตามฮอยอีสาน คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปนี้คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เด้